สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ iJeff ครับ iJeff Channel
ไอเจฟ and the gang
iJeff and the Gang and จี เจ Jersey ตอนนี้เราอยู่ที่ Carabao Tawandang Festival พระรามสามมาทำอะไรครับคุณกัต
ครับ วันนี้มาดูแดงเดือด
แดงเดือด
มีนะแดงเดือดวันนี้ มีลิเวอร์พูล
<laughs> โอเคต่อทุกคน
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
อ่างานอะไรนะ
อย่าตกท้องช้างอย่าตกท้องช้าง
เชียร์บอลเชียร์บาว
นี่เยาวเจบาวเป็นงานของตะวันแดงจัดกับเมนสแตนนะครับ
อ่าใช่ ใช่ครับอ่า
ก็ไปจัดคู่ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูล
แมนยูกับลิเวอร์พูลใช่แดงเดือด
วันนี้ก็เลยอยากมาเปิดคลิปแล้วก็มาทำคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศภายในงานนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีบูธเสื้อบอลวินเทจด้วย
อ่าใช่
ก็คือมาจาก Football Shirt Community of Thailand ก็คือเป็นกลุ่มเสื้อบอลวินเทจคนรักเสื้อบอลนี่แหละมาเปิดบูธ
อืม ใช่เสื้อบอลวินเทจที่แบบว่ายุคสมัยเราเด็กๆอะ
ใช่ เฮ้ย จริง ๆ เรามีน้องแชมป์
ถือเลยถือเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแชมป์จากจากเพจ
สวัสดีครับ แอล วี เอ็กซ์ Jersey Store ครับผม
อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ในวงการ
ขอบคุณครับ
ขายเสื้อบอลมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีได้
โหพี่ไม่ถึงประมาณ
ทำมากี่ปีละ
ประมาณสี่สิบแล้วตอนเนี้ย
อายุเท่าไหร่อะ
สิบเก้าพี่
พูดเพื่ออะไรกูถามนี่มึงพูดเพื่ออะไรอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าแชมป์ก็จะไลฟ์ขาย
ใช่ใช่ครับ
ช่วยฝากไปกดติดตามแล้วก็อย่าลืม จี เจ Jersey เรา tie-in ก่อน tie-in ต้นคลิปก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูบูธกันครับทุกคน
ครับ โอเค
สวัสดีครับพี่ครับพี่เบียร์
สวัสดีครับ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 
ร้านอะไรครับพี่เบียร์ชื่อร้าน
เบียร์กาลาเซลครับผม
ร้านพี่ปกติมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่พี่ขายอยู่เป็นประจำ
ก็แทบจะทุกอย่างของสะสมผ้าพันคอเสื้อบอลอะไรมีหมด
อ่า ได้งั้นเดี๋ยวพาดูร้านหน่อยครับพี่
โอเควันนี้จะเป็นของสะสมก็จะเป็นพวกนี้แหละนะจะมีพวกจานที่ระลึกแบบว่าก็จะเป็นจาน official
อ๋อก็คือเป็นแบบผลิตปีนั้นอะไรงั้น official จากทาง store เขาเลยถูกไหมครับมีแมนยูด้วยนะ
นี้ ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่แมนยูก็มีแต่เห็นวันนี้มีแต่ลิเวอร์พูลไงเลยอันนี้เลย
ใช่จริงๆผมเชียร์เชลซีแต่ว่า
อ๋อ อ๋อขอไส้โอ้ไม่อ๋อไม่มีอะไรจะลุ้นเราเล่นเราเล่น
โอ้แรงเลยแรงมากนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นคุณ ต่อ
โอเคมีผ้าพันคอ
ผ้าพันคอเดี๋ยวผ้าพันคอก็มี
โอเค นุ้ยไอ้กัสลิเวอร์พูลเพื่อน
นี่
โดนพี่เบียร์มาห้าผืน
จริงเหรอห้าผืนเลยเหรอมีเชลซีไหมพี่
ใช่ครับหนักหนักเชลมีดิโหเชลซี
ขอดูเชลซีหน่อยครับพี่
แต่ว่าแอบไว้ซีนี่แชมป์ยุโรปแชมป์ยุโรปแชมป์ยุโรปปีล่าสุดอ้าว
อุ้ย
แซวแรงอีกแล้วนะ
ไม่ได้แซวแรง
ให้ทุกคนเปลี่ยนร้าน <laughs> ย้ายร้านย้ายร้าน
ยุคนั้นคุณที่สุดแล้ว
โอเคจัดไปเท่าไหร่ครับ
เออ อันนี้ขายอยู่พันสองเอาพันเดียว
เอาพันเดียวต่อแบบหยวนหยวนแล้วกัน
เออ ต่อเลยต่อเลย
ร้อยหนึ่งได้ไหมพี่
โอ้โห
หยวนหยวน
สมควรแล้วที่เขาไอ้นี่เบียร์
เออเดี๋ยวล้อเดี๋ยวล้อต่อแล้วนะจะล้อต่อแล้วนะ
โอนจริงนะ โอนจริงนะให้พ่อค้าดูค่ะอ๋อให้เขาดูก่อน
ให้ให้ให้คนดูดูก่อนไงให้คนดูดูก่อนเรียบร้อยพี่เบียร์
จ้าขอบคุณจ้าขึ้นแล้วจ้าครับ
สกอร์วันนี้คิดว่ายังไงครับ
อ่า
ส
ลิเวอร์พูลกับแมนยู
สกอร์วันนี้เหรอ
ใช่
เสมอศูนย์ศูนย์ไปเลย
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์แล้วก็ต่อเวลา
ต่อเวลาแมนยูมีสิทธิ์ชนะจุดโทษ
โอเค
โอเค
อ่าเอางี้เอางี้
จัดการทุกคน
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนครับนี่คือพี่ก้าหลายคนอาจจะสงสัยเอ้ยพี่ก้าเป็นใครอะไรไงพี่ก้าช่วยบอกหน่อยว่าโอเค
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยตัวเองเป็นใคร
นี่คือผู้คำบอร์ดคือ
ไม่ไม่ใช้คำว่าพวกเราเป็นเหมือนครอบครัวพี่น้องกัน
โอเคได้ครับ
ใช่พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเราก็อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ แล้วมีพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน งานก็เหมือนกับแบบว่างานครอบครัวรู้จัก meeting กันนั่นแหละมากกว่าแต่เราแค่อยากจะขยับให้ทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้นเสื้อฟุตบอลมันจะได้แบบว่าไปไกลได้เยอะๆใช่ใช่
ใช่ คล้ายๆ feel แบบแฟน ใช่เพราะว่าเสื้อฟุตบอลไม่ใช่แค่สนาม
ไม่ได้ใส่แค่ในสนาม
อ้าวมึง ผิดสโลแกนกลับบ้านดีกว่าว่าผิดสโลแกน
ขอโทษพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้าสี่สามสองพอว่า
เสื้อฟุตบอลเนี่ยไม่ได้มีไว้ใส่แค่ในสนามฟุตบอล
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเข้าใจง่าย มันสามารถซื้อไปแล้วก็ใส่ได้ด้วย
ใช่
มันสร้างมูลค่าในลักษณะของการที่แบบว่า overtone ในลักษณะของการที่แบบวันหนึ่งเราจะต้องการปล่อย
อ่า
วันหนึ่งเราต้องการใส่อะมันสามารถเป็นมูลค่าและสินทรัพย์ได้บางคนถามเคยถามว่าเฮ้ยเราจะเก็บเสื้อฟุตบอลยังไง
ใช่
เราควรเก็บเสื้อฟุตบอลที่เราชอบก่อน แล้วเราก็ค่อยเริ่มขยับขยายไป ถ้าวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บตัวอื่นเลย enjoy enjoy
ใช่เป็นคำแนะนำที่ดีมากครับทุกคนพี่ก้าวันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลแมนยูผลสกอร์เป็นไงครับ
พี่เป็นคนเชียร์แมนยู
อ่า
เราก็หวังลึกๆว่าเออเราเราจะสามารถที่จะแบบว่าเก็บชัยชนะได้
โอเค
อาจจะแบบว่าสูสีในครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วเสมอกันแล้วต่อเวลาแล้วกันใช่
แล้วไปจุดโทษไปถึงจุดโทษไหมพี่
จุดโทษจุดโทษแมนยูรับแปดศูนย์
เขายิงห้าลูกก็ได้
เดี๋ยว โอเคโอเคโอเค
สี่ลูกก็น่าจะชนะแล้วมั้งพี่
โอเคสีโลเนี่ยได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมครับยินดียินดี
ขอบคุณมากครับพี่ก้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ พี่ชื่อ
อาร์ เอ วี ครับ
ครับ
ครับ ติดตามได้ใน ไอ จี ไอ จี อาร์ เอ วี นะครับ
โอเคครับพี่อาร์มขอสักสองตัวที่เป็นเสื้อในดวงใจของพี่อาร์ม
ครับผม สองตัวเหรออันนี้ขึ้นเขาฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
template ที่หายากที่สุด
ครับผม
ในเสื้อปี เก้าสี่ เป็น template Adidas ที่หายากที่สุด
อ่ะ
ตัวนี้นี่ก็ผมใช้เวลาหาเกือบสิบปีอะ
จริงเหรอพี่
ใช่ เพราะว่ามันเตะแมตช์เดียวนะครับ
เดียว
ชื่อทีมแทรบซอนสปอร์อ่าเป็นทีมในตุรกีลีกตุรกี
ในตุรกี
original ของมันก็คือตัวนี้ของเยอรมัน
อ่าอ่าใช่ใช่
จะเห็นกันบ่อยๆ
อ่า ตัวนี้เป็น match worn ของมัทชาซัมเมอร์
แมนวอลเลยเหรอ
อ่ามัทชาซัมเมอร์ตัวนี้
ไม่กล้าจับเลย
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับฝรั่งเศสแขนยาว
ขอเชือก
โดยมากเราจะเห็นปีเป็นปี เก้าหกที่เล่นบอลยูโร
ครับผม
แต่ตัวนี้ก็เป็นปี เก้าเจ็ด ที่เขาใช้เตะ อุ่นเครื่องโอลิมปิกที่แอตแลนตาเราจะไม่ค่อยเห็นแขนยาวไม่ค่อยเห็นแขนยาวไม่เห็นแขนยาวก็เป็น
ใช่ใช่ใช่ เออ
ครับนี่ก็เป็นเสื้อที่สวยตัวหนึ่งนะสองตัวของที่ของ อาร์ เอ วี นะฮะเอามาโชว์วันนี้
อ๋อ ขอบคุณพี่อาร์มมากครับ
ครับดีครับดีครับดีครับ
พี่อาร์มวันนี้ผลสกอร์ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์เป็นไงครับพี่มองว่ายังไง
พูดตรงๆนะว่าทางแมนยูเนี่ยเราเราไม่คิดว่ามีสกอร์อยู่แล้ว ในความเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเราก็น่าจะเป็น สองหนึ่ง
อ่าก็คือสกอร์มันจะไม่ห่างมากว่าลิเวอร์พูลชนะสองหนึ่ง
อ่าแล้วส่วน ลิเวอร์พูลนี่ทำเข้าตัวตัวเองนะ
เอ้ย
แมนยูยิงไม่ได้
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับครับดีครับดีครับ
ครับครับ ก็เดี๋ยววันนี้อันนี้เสื้อของร้านพี่อาร์ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับครั้งแรกครั้งแรกเลยครับ
ฝากร้านก่อนเลยพี่ชื่อร้านอะไรครับพี่อาร์ต
ฝากร้าน เอ่ออาร์ตเฮาส์ซิตี้นะครับร้านเล็กๆครับร้านเล็กๆ
ฝากไปกดติดตาม ไม่จริงเลยผมบอกตรงนี้ว่าเสื้อพี่อาร์ตโคตรดีไหนพาดูหน่อยครับพี่อาร์ต
<laughs> นะครับ
ตัวไหนที่แบบสักตัวสองตัวพี่
ตัวไหนนำเสนอเป็นพิเศษเอาแบบในดวงใจพี่เลย
เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับเป็นนี้เป็นเสื้อเป็นเสื้อผม
เฮ้ย
เอง
match worn ของพี่
อ่าครับประมาณนั้นครับนี่ ที่ผมใส่เล่นไทยลีก
อ๋อ
แล้วก็มีเนี่ยเป็นชื่อผมเจเจ
เจเจ
ย่อมาจากจีรักเจริญสุขครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ปีอะไรที่พี่อาร์ตเล่นอยู่ครับ
จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ปีนี้มันเป็นปีที่มองเทพเขาเพิ่งมาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นแบงคอกที่เอ่อที่ที่มาทำร่วมกับบางกอกไอ้ที่เอ่อจำไม่ได้ว่าปีอะไรปีนี้เป็นปีที่ตกชั้นด้วยมั้งครับปีที่ตกชั้นแต่ว่าผมมันได้เล่นน้อยนะครับตอนนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเอามาโชว์เฉยๆว่าผมเคยเป็นอ่า
เป็น เป็นแบงค์อ่า อ่าอ่า match worn พี่
แอดวอนนะตัวนี้
ประมาณนั้น
แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้ match worn ตรงนี้ขอพี่อาร์ตนะ
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย
เอาไม่ขาย
ไม่ขายมาโชว์เฉยๆครับยินดีครับ
โอเคโอเค
ยังไงก็
ยินดีครับ
โอเค
เออทายผลอยากให้พี่อาทายผลคืนเอาบอลใช่
วันนี้ครับ ลิเวอร์แล้วกันลิเวอร์สัก
ลิเวอร์
กี่เม็ด
สองหนึ่งแล้วกันนะสองหนึ่ง
โอเคสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สูสีนะยังไงก็ขอบคุณพี่มาก
โอเคขอบ ขอบคุณพี่อาร์ตมาก
ได้ครับได้ครับผม
ได้ครับ
อย่า
ยินดี
ขอบคุณมาก
ลืมไปติดตามร้านพี่อาร์ตนะทุกคน
ครับยินดีครับ อาร์ตเฮาส์ซิตี้ครับ
ถ้าคนเน้นสภาพนะมาได้เลย
ใช่จัดได้จัดนะครับทุกคนขอบคุณพี่อาร์ตอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับครับครับ
พี่เอคนดีคนเดิมในคลิปที่แล้ว
ครับผม
ผมถือให้
ก็มีพี่เอคลิปนี้พี่เอ
อ่าใช่แต่พี่
ครับ
พี่เอวันนี้เอามากี่ร้อยตัวพี่เอ
ไม่ถึงครับวันนี้ประมาณสี่สิบกว่าตัว
สี่สิบกว่าตัวก็
ฉุกละหุกครับ
ตัวเดือดๆเหมือนเดิม
เดือดก็ตัวนี้เลย
อ่ามา
เอาโหใส่ซองอ่ะ
ตัวนี้มันจะเดือดด้วยเพราะมันเป็นนาโปลีนะครับ
ใส่ซองอ่ะ ลายเซ็นใครอ่ะพี่เอ
ปีแปดแปดแปดเก้าตัวนี้เป็นมาราโดน่า
โอ้
โอ้อันนี้ลายเซ็นมาราโดน่าเหรอครับพี่เอ
ใช่ครับมันจะมี
ปล่อยปล่อยปล่อย ใบยืนยัน
ใบจาก
เออ
certificate อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่อ่ะ certificate
ใช่ครับใช่ยืนยันมา
อืม
ว่าเป็นของมาราโดน่าเซ็นเซ็นเอาไว้
อืม
ถือว่าแรงมากๆนะ
ตัวเดียวจบเลยเพราะมาราโดน่าเซ็นมาราโดน่า
ตัวเดียวจบ
ใช่ครับเพราะตอนนี้ตามไม่ตามให้มาราโดน่าเซ็นไม่ได้ละ
ก็เขาเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออ ใช่ครับ
รบกวนให้ทายผลคู่คืนนี้หน่อยว่าสกอร์จะออกมาเป็นประมาณไหน
แต่พี่เอเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
ใช่แต่
แต่ว่าใส่เสื้อสด
แต่เสื้อ
อ้าวทำไมเราทำงั้นอ่ะพี่
โอ้ผมชอบซอโรสไง
อ๋อโอเคโอเค
นี่ผมก็ชนะหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
แล้วขอบคุณมากครับพี่เอขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับพี่ ฝากติดตาม
อ่าเออร้านให้ฝากร้านนิดนึง
เพจพี่เอเหมือนเดิม ครับผมชื่อเพจ
เพจจี
ชื่อเพจ
อาร์ สิบสามครับ
จี อาร์ สิบสาม
โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครั้งครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กับจริงๆเราเรียกในวงการเรียกว่าป๋าแต่จริงๆแล้วป๋าชื่ออะไรครับ
ชื่อธนพัฒน์ครับธนพัฒน์ชื่อป่าพัฒน์ป่าพัฒน์
ธนพัฒน์นะครับ ป๋าพัฒน์อ่าป๋าพัฒน์ป๋าครับขอสักสองตัวที่ป๋ารู้สึกว่าเดือดแบบอยู่ในดวงใจป๋าเป็นเสื้อสองตัวในร้านป๋าครับใช่
พัดได้ อ่าที่ชอบแล้วกัน ไม่ต้องแพงก็ได้แบบอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ ก็จะเป็นสองดาวแขนยาว
สองดาวแขนยาวนะครับผม
ฟูลออปชั่นนะครับ
เด็กแฮป
แท้ทั้งลำ
แท้ทั้งลำครับแล้วก็ป้ายห้อย แล้วก็
โอ้ป้ายห้อย
สตาร์บอลเล็กซ่า
ครับผม
ชื่อเบอร์แท้เดวิดเบคแฮมตัวนี้มันเป็นตัวตัวที่สอง จริงๆเขาใส่หนึ่งดาว
ครับผม
แล้วชนะบาเยิร์น
อ่า
สองหนึ่งช่วงเวลากำลังจะหมด ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นสองดาว
อ่
อ๋อนี่
มี
า
มี match detail อยู่
มี match detail
ก็เลยมีบัตร detail ตรงนี้
ครับตัวนี้ที่หายากก็คือมันเป็นป้ายห้อยแล้วก็แขนยาว
ครับผม
แล้วก็ full option
แล้วแบบนี้หายากจัดอีกสักตัวครับป๋าขออีกสักตัว
ตัวเอาแบบว่าวันนี้เขาเตะด้วยกันแล้วกันเนาะ
อ่ะได้ได้ได้เอาใจเพื่อนผม
อ่าวันนี้เตะด้วยกันก็
โอ้ย
หน่อยครับ
อาจจะเป็นลิเวอร์พูล
แขนยาว
แขนยาวนะครับจำปีไม่ได้แล้วอ่ะ แต่ว่ามันแท้ทั้งลำเลยแล้วก็ตำนานลิเวอร์พูลนี้ก็สุดยอด
ครับผม
ใส่เคลิมอร์
ตัวนี้หายากตัวนี้หายากสภาพดีมาก
และแขนยาวด้วยป๋า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้ตัวนี้สวยมาก
ขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนป๋าทายสกอร์วันนี้
ได้คิดว่าวันนี้ผลออกมายังไงครับป๋า
อ่า
เอาสักสองหนึ่งไง
เอาโอเคมันมันเบียดเบียดกัน
สองหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะสองหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน
ฝากเพจป๋าหน่อยครับ
อ๋อก็เพจใช้ชื่อเพจเพอร์ซิอุสนะครับ
ครับ
เพอร์ซิอุส
อ่าเพอร์ซิอุสก็
ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้อ่า
ไปติดตามกันนะครับทุกคนโหรับรองว่าการันตีคุณภาพมากครับเสื้อของป๋าทุกตัวการันตีมากๆ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ทุกคนครับนี่คือโค้ชเฟนเจอร์ซี่ครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ฝากทุกคนไปติดตามเดี๋ยววันนี้ให้น้องบัสโชว์สองตัวที่รู้สึกว่ามันอยู่ในใจเรา รู้สึกว่าอันนี้แหละอาจจะ rare ไม่ rare ก็ได้นะรู้สึกว่าเราชอบตัวนี้มากๆจัดมาเลย
ตัวแรกเป็น Hull City
ทำไมถึงชอบตัวนี้ครับบัส
ผมว่ามันดูแตกต่างจากเสื้อตัวอื่น มันเป็นลายน้ำแบบหยินหยาง
อ่า อ่า
คล้ายๆแบบหยินหยาง
อ่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ rare ไหมบัส rare ไหม rare ใช่ไหมเอาอีก
แรครับแร
โอเคขออีกตัวขออีกตัว
ตัวบัสเอาอีกตัว ตัวนี้
พีออสมอนตาน่าครับ
ครับผม
คือปกติมันจะเป็นสปอนเซอร์ลงเนื้อผ้า เหมือนเป็นการเย็บสปอนทับ
เย็บอืม
เซเว่นอัพไป เดิมมันเป็นเซเว่นอัพ
แต่จริงๆอ่ะมันก็มีเซเว่นอัพอยู่แล้วถูกปะเออแล้วก็เย็บ
ใช่ครับ เย็บทับไป
อันเนี้ย อ๋อ
เปลี่ยนสปอนเซอร์
ไม่ผลิตมาใหม่แต่ใช้วิธีการเย็บทับแต่ตรงนี้นะก็หายากเหมือนกันไหมบาส
ใช่ว่าจริง ใช่
หายากเหมือนกันนะทุกคนโอเค
โอเคยังไงก็ให้น้องทายผลหน่อยนิดนึง
อ่ะคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลกับแมนยูสกอร์เท่าไหร่บาส
เสมอสองสอง
เฮ้ยเราไป
แล้ว
แล้วไปดวลจุดโทษ
ต่อเวลา
จุดโทษใครชนะ
ใครชนะ
ลิเวอร์พูล
อ๋อเก่งใจเสื้อเราก็ก็ไม่รู้นะ
ลิเวอร์พูลพูดถูกใจแล้วเออเออแต่พี่ไม่ได้เชียร์นะพูดได้นะ
ไม่แต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลชนะผมว่าแมนแมนยูไม่
โอเค
เอาโอเคฝากติดตามด้วยครับเพจนะครับ
น่า เพจ Facebook ก็โค้ชเฟนเจอร์ซี่ครับไอจีก็โค้ชเฟนเจอร์ซี่
ครับผม ทุกคนเข้าไปดูหน้าเพจได้เลยมีแบบหลากหลายแล้วก็จะไลฟ์สดอยู่เป็นประจำ
ได้
โอเคขอบคุณบาสมากครับขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณครับครับ
โอเคทุกคนครับที่อยู่กับพี่ไอซ์สวัสดีครับพี่ไอซ์
สวัสดีครับ
พี่ไอซ์ร้านพี่ชื่อร้านอะไรครับ
สิบสาม Classic Football Shirt ครับ
โอเคขอสองตัวในดวงใจไม่ต้องแรงมากก็ได้แต่ว่าสองตัวในดวงใจของพี่ไอซ์
ที่เอามาวันนี้
ใช่อันนี้ตัวสิบสาม
ตัวนี้ยังไงครับพี่ไอซ์
ได้ป้ายห้อย
อืม
อืม แล้วก็แขนยาวก็หายากอยู่ตัวนี้ ใช่
อืมเราชอบลายใช่ไหมลายมันสวยอีกตัวหนึ่งครับพี่ไอซ์
ใช่ครับใช่ใช่ลายมัน โอซาซูน่า
โอซาซูน่าทำไมถึงตัวนี้พี่ไอซ์
ตัวนี้ชอบแขนแถบมัน
แขนแถบ
แถบแกปป้า แล้วก็มีลายน้ำแกปป้าใช่
ลายน้ำแกปป้า
อันนี้ปีปีอะไรครับ
เออ หนึ่งเก้าเก้าห้าใช่
หนึ่งเก้าเก้าห้าปีผมเกิดขอบคุณมากครับพี่ไอซ์พี่ไอซ์คิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลแมนยูสกอร์เท่าไหร่ครับ
ใช่ ครับผม แมนยูอยู่แล้วแมนยูอยู่แล้วโอเคหนึ่งศูนย์เขียน
แมนยูอยู่แล้ว เราไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะ
ไม่ น่าจะเท่าไหร่นะ
โอ้รับก่อนนะ
เอาละฟอร์เอาละฟอร์
เอา โอเคศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่
ดีต่อแดงกระปา
ครับไงก็ขอบคุณมากครับพี่
นะ ขอบคุณมากครับอย่าลืมไปติดตาม
ได้
ร้านพี่ไอซ์โอเคทุกคนขอบคุณพี่ไอซ์มากครับอย่าลืมไปตามอย่าลืมไปตามครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ <laughs>
สองหนึ่งเลยเหรอ
กระสุนยังไม่หมดกระสุนยังไม่หมด ไปกันต่อ
คุณการ์ดเหลือต่อเวลาอีกสิบห้านาทีคุณคิดว่าไงครับ
ชนะไปกันต่อ
เรียบร้อย ไม่ไปกันต่อกลับบ้านไอ้ตุ๋ยบอกกลับบ้าน เรียบร้อย
เรียบร้อยครับวันนี้ก็ผลสกอร์แมนยูชนะไปช่วงต่อเวลา
ผลสกอร์
สี่สาม
สี่โหมันยิงกันเยอะมากเลยนะเกมนี้
โคตรมัน โคตรมัน
มันจริงเป็นเกมที่แบบคุณภาพแต่ว่า
ยอมรับ วันนี้แมนยูทำได้ดียอมรับยอมรับ
ใช่ใช่แต่โมเมนตัมมันมาไงแบบว่ามันตามตีเสมอคุณตลอดอย่างเงี้ยไปพลาดท่าเปลี่ยนตัว
ใช่เปลี่ยนตัวอืมเปลี่ยนตัวพลาดเอง
อันนี้สำคัญเลยก็สนุกสนุกวันนี้บรรยากาศแบบ
อืมสนุกวันนี้มันมาก
ดีเลยก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไปต่อเดี๋ยวเชลซีผมจัดการเองเพราะเดี๋ยวไงมันต้องไปจับ
ใช่ใช่ กองเชียร์ อ่าจับจับฉลากเจอกันรอบสี่
จับฉลาก ใช่มีโอกาสเจอแมนยูก็ไปลุ้นเดี๋ยวผมจัดการให้คุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ผมเอามาให้แล้วก็พาคุณมาดูที่นี่เหมือนกันนะชิงแค่ไม่มีทีมคุณเท่านั้นเอง <laughs> โอเค
ได้ยังไงก็ฝากไว้ด้วย
ฝากทุกคนครับใครอยากได้เสื้อบอลวินเทจหรือว่าจริงๆก็มีแบบปีไม่ลึกมาก
ช่อง อ่า อ่า
แบบใส่สวยๆอย่างเงี้ย
เข้าถึงทุกระดับเนาะ
ก็เข้าไปตามได้ครับที่ จี เจ Jersey แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง iJeff แล้วก็ฝาก ติดตามพี่ๆทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้ด้วย
อ่าใช่ใช่
ร้านแต่ละร้าน
ร้านแต่ละร้าน
ก็ไปตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเจอกัน
สวยแน่นอน
คลิปต่อไปครับผม